เปลี่ยนแปลงของสถิติประชากรและอายุขัยของประชากรในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง ภาพรวมของประชากรในปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ ประกอบด้วยประเทศสมาชิกทั้ง หก ประเทศได้แก่ จีน เมียนมา ลาว ไทย กัมพูชา และเวียดนาม โดยใช้ข้อมูลสถิติและอายุขัยของประชากรตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ จากตารางจะเห็นว่าจำนวนประชากรล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ ประเทศจีนมีจำนวนประชากรถึง หนึ่งจุดสี่หนึ่งสอง พันล้านคน ซึ่งประเทศจีนมีจำนวนประชากรเยอะที่สุดเป็นอันดับแรก อันดับสองคือเวียดนาม อันดับสามคือไทย เมียนมา กัมพูชา และลาว ตามลำดับค่ะ อายุขัยของประชากร จากตารางแสดงให้เห็นว่า อายุขัยของประชากรในแต่ละประเทศมีความแตกต่างกัน โดยประเทศที่มีประชากรมากที่สุดได้แก่ไทย มีอายุขัยประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า ปี รองลงมาคือจีน มีอายุขัยประมาณ เจ็ดสิบหกจุดหกเก้า ปี ถัดมาคือเวียดนาม กัมพูชา และเมียนมาตามลำดับ โครงสร้างประชากรของประเทศจีน มีจำนวนสูงสุดในกลุ่ม GMS นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จำนวนประชากรมณฑลยูนนานมีประชากรมากเป็นอันดับที่ สิบสอง ของประเทศจีน อัตราการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุในปี สองพันยี่สิบ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันสิบ เป็นต้นไป ในขณะที่อัตราการเกิดตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยประชากรในมณฑลยูนนานมีทั้งหมด สี่สิบหก ล้านคน ซึ่งส่วนมากอาศัยอยู่ในเขตชนบทจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านคน และอาศัยอยู่ในเขตเมืองอีก สิบเจ็ด ล้านคน อีกทั้งยังเป็นมณฑลที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดของจีน ในการประกอบอาชีพของประชากรส่วนใหญ่ร้อยละ ห้าสิบเก้า ประกอบอาชีพอุตสาหกรรมและการเกษตร รองลงมาเป็นภาคบริการ ภาคอุตสาหกรรมการผลิต ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ และ สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ตามลำดับ โครงสร้างประชากรประเทศเมียนมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด กระทรวงสาธารณสุขเมียนมาได้เริ่มฟื้นฟูระบบสุขภาพที่เปราะบาง โดยให้ความสนใจกับผู้ที่เปราะบางที่สุดจะช่วยปรับปรุงผลลัพธ์ด้านสุขภาพของประเทศได้อย่างมาก อายุขัยของเมียนมาในปี สองพันสิบ อยู่ที่ หกสิบสาม ปี ซึ่งถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับประเทศใน GMS เนื่องจากมีผู้ที่อาศัยอยู่รอบนอกเป็นพื้นที่ห่างไกลจากการพัฒนาเศรษฐกิจ ทำให้อัตราการเกิดใหม่อยู่ อยู่ใกล้กับชายแดนของเมียนมามีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคสูง รัฐบาลจึงหันมาดูแลด้านประกันสุขภาพในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า ให้มั่นคงและน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น อีกทั้งการจัดสรรทรัพยากรยังมีความเหลื่อมล้ำที่ทำให้โครงสร้างประชากรที่เกิดใหม่ลดลง จากโครงสร้างประชากรของประเทศลาว มีอัตราการเติบโตของประชากรระหว่างปี สองพันสิบห้า และ สอง พันยี่สิบ มีประชากรที่มีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปมากขึ้นจากปี สองพันสิบ อีกทั้งลาวมีอัตราการเกิดสูงเป็นประเทศที่มีประชากรน้อยที่สุดใน GMS ผู้หญิงประเทศลาวส่วนใหญ่มีการตั้งครรภ์สูง แต่อายุขัยสั้นเนื่องจากปัจจัยทางด้านสาธารณสุขของลาวยังต่ำ และจำนวนแพทย์ที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชากร จึงไม่สามารถกระจายไปยังพื้นที่ชนบท หากเกิดอุบัติเหตุจึงทำให้การรอดชีวิตต่ำ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชากรลาวมีน้อย การเปลี่ยนแปลงของประชากรในประเทศไทยทางโครงสร้างอายุ ประชากรที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยที่จำนวนประชากรวัยทำงานที่มีอายุระหว่าง สามสิบถึงหกสิบสี่ ปียังคงเติบโตขึ้น โดยจำนวนประชากรวัยเด็กที่มีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี และกลุ่มอายุแรกเกิดถึง สิบสี่ ปี กำลังเริ่มลดตัวลง ในช่วงระยะเวลาต่างๆ ชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก อีกทั้งประชากรวัยทำงานที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยมีสาเหตุมาจากเรื่องส่วนแบ่งของการจ้างงานสำหรับผู้หญิงในประเทศไทย ภาคการเกษตรลดลงกว่าครึ่ง จึงส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจมีลูกของผู้หญิงไทย การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรในปี สองพันสิบห้า พบว่าประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีอายุไม่เกิน สามสิบเก้า ปี โดยคิดเป็นสัดส่วนร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดห้า ของจำนวนประชากรทั้งประเทศ ทั้งนี้อัตราการเติบโตของประชากรชาวกัมพูชาในปี สองพันสิบห้า เป็นต้นมา มีจำนวนเด็กทารกที่รอดชีวิตลดลง เป็นผลมาจากประชากรในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกล ไม่สามารถเข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพได้ ประเทศเวียดนามมีประชากรสูงเป็นอันดับสองใน GMS ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบ ส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบสาม อยู่ในช่วงวัยทำงานและมีจำนวนประชากรสูงอายุเพิ่มขึ้น เนื่องจากนโยบายลูกสองคนของรัฐบาลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง ภายหลังที่ได้ยุตินโยบายทำให้อัตราการเกิดลูกคนที่สามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในปี สองพันสิบหก นอกจากนี้เวียดนามได้กำหนดเป้าหมายในการบริการด้านสุขภาพเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตของทารก ได้เพิ่มการลงทุนด้านสาธารณสุขได้นำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยรักษา ด้านการแพทย์ ประชากรร้อยละ แปดสิบ เข้าร่วมโครงการประกันสุขภาพ ซึ่งนับว่าครอบคลุมสำหรับประชากรในประเทศ ทำให้ประชากรมีอายุยืนและส่งผลให้อายุขัยของประชากรเวียดนามเพิ่มขึ้นในทุกปี ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของประชากรและอายุขัย การเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรและอายุขัยในกลุ่มประเทศ GMS ในปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ พบว่า ประเทศที่มีจำนวนประชากรและอายุขัยมากที่สุดคือจีน เวียดนาม ไทย เมียนมา กัมพูชา และลาวตามลำดับ มาจากความเปลี่ยนแปลงของจำนวนประชากรที่มีอัตราการเกิดและเสียชีวิตเป็นผลมาจากระบบโครงสร้างพื้นฐานของรัฐในแต่ละประเทศที่ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง อัตราการเกิดของประชากรที่เพิ่มขึ้นมาจากนโยบายสนับสนุนของรัฐ เพื่อลดการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในภายภาคหน้า และในด้านการศึกษาที่ส่งเสริมให้ประชากรมีศักยภาพ ความรู้ทักษะในการดำรงชีวิต ส่งผลให้ประชากรบางประเทศมีความคิดที่ไม่อยากจะมีลูก หรือมีลูกในช่วงที่พร้อม เพราะคิดว่าการมีลูกนั้นต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าเลี้ยงดู ค่ารักษาพยาบาล รวมถึงค่าเล่าเรียน ปัจจัยที่ทำให้อายุขัยของประชากรแต่ละประเทศต่างกัน เห็นได้ชัดจากบุคลากรการแพทย์ที่มีจำนวนน้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน และการเข้าถึงระบบสาธารณสุขที่ไม่ทั่วถึงในทุกพื้นที่ หากมีการเจ็บป่วยก็ไม่สามารถรักษาพยาบาลได้ทันที จึงทำให้ประชากรเสียชีวิต ส่งผลให้อายุขัยในประเทศนั้นสั้นลง อีกทั้งบุคลากรทางการแพทย์ที่มีจำนวนน้อยและไม่กระจายออกไปยังพื้นที่ห่างไกล สะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในพื้นที่เมืองและชนบท ซึ่งเห็นได้ชัดว่าประชากรและบุคลากรที่มีศักยภาพเลือกที่จะเข้าไปหางานทำและย้ายถิ่นฐานไปอยู่ในเมืองที่มีความเจริญกว่า
การศึกษาการรับรองแผนการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน การที่จะบรรลุเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจและการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้น ต้องลดรอยเท้าทางนิเวศลงอย่างเร่งด่วน โดยการเปลี่ยนแปลงการผลิตและการบริโภคสินค้าและทรัพยากร การจัดการการใช้ทรัพยากรธรรมชาติร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และวิธีการกำจัดขยะที่เป็นพิษ และมลพิษเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายนี้ การส่งเสริมให้มีการรีไซเคิลและลดขยะมูลฝอยในอุตสาหกรรม ธุรกิจและผู้บริโภคเป็นสิ่งสำคัญ เท่าเทียมกับการสนับสนุนประเทศกำลังพัฒนาเพื่อก้าวเข้าสู่แผนการบริโภคที่ยั่งยืน ในสถานการณ์ภาพรวมจะมีการจัดอันดับด้วยคะแนนดัชนี เอส ดี จี เอส ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ว่าแต่ละประเทศมีการดำเนินงานคืบหน้ามากน้อยเพียงใดนั้น โดยประเมินในรูปของร้อยละหรือ เอส ดี จี Index ซึ่งหมายถึงระยะทางที่บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมาย โดยผลลัพธ์อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย โดยที่ ศูนย์ หมายถึงระยะทางที่ไกลจากเป้าหมายมากที่สุด และ ร้อย หมายถึงระยะทางที่ถึงเป้าหมายแล้ว ตารางแสดงค่า เอส ดี จี Index ของประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จากตารางข้างต้นแสดงให้เห็นว่าคะแนน เอส ดี จี Index ของแต่ละประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยภาพรวมมีการเพิ่มสูงขึ้นและลดลงเพียงเล็กน้อยในแต่ละปี ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจากสถิติ เอส ดี จี Index ตามตารางที่แสดงข้างต้น จะเห็นว่าคะแนน เอส ดี จี Index ของทุกประเทศในทุกปี มีการเพิ่มสูงขึ้น ยกเว้นประเทศไทยในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ และประเทศลาวในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่มีคะแนนลดลง แต่ถึงอย่างไรประเทศไทยก็ยังมีคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง โดยจากสถิติคะแนนข้างต้น ประเมินค่าโดยเฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ หกสิบแปดจุดหกสอง ซึ่งทำให้หลายประเทศยังเป็นประเทศที่มีคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยภูมิภาค ได้แก่ประเทศเมียนมา ประเทศกัมพูชา และประเทศลาว ซึ่งหมายความว่าประเทศเหล่านี้ยังมีประเด็นที่มีความท้าทายอยู่หลายประการ และเพื่อให้หลุดพ้นจากความท้าทายเหล่านั้น แต่ละประเทศจะต้องมีความกระตือรือร้นในการนำ SDGs เข้ามาผนวก เป็นเป้าหมายในการพัฒนาประเทศของตนเองมากขึ้น ตารางแสดงปริมาณขยะมูลฝอยปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ ของประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จากตารางแสดงให้เห็นปริมาณขยะมูลฝอยในแต่ละปีของแต่ละประเทศ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงปริมาณขยะมูลฝอยไปในทิศทางเดียวกัน คือมีปริมาณขยะมูลฝอยที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ชัดในประเทศไทยและประเทศเมียนมา โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันสิบเก้า ประเทศไทยและประเทศเมียนมามีปริมาณขยะมูลฝอยที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่กำลังเริ่มเผชิญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และมาตรการการอยู่บ้าน คนส่วนใหญ่จึงสั่งอาหารในรูปแบบของ Delivery ส่งผลให้ขยะพลาสติกที่มาจากบรรจุภัณฑ์มีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นมากกว่าเดิม แต่ในทางกลับกันปี สองพันยี่สิบ ขยะมูลฝอยของประเทศไทยกลับมีปริมาณที่ลดลง เนื่องจากในปีดังกล่าวโควิด สิบเก้า กำลังมีการแพร่ระบาดอย่างหนัก ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลง ขยะมูลฝอยจึงลดปริมาณลงตามไปด้วย ถึงอย่างไรก็ตามขยะมูลฝอยก็ยังถือเป็นปัญหาสำคัญที่หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่ ดังนั้นแต่ละประเทศจะต้องให้ความสำคัญและหาวิธีแก้ไขปัญหา โดยเริ่มต้นจากพฤติกรรมการบริโภคและแยกขยะจากต้นทาง และเร่งวางระเบียบและมาตรการการบริหารจัดการขยะมูลฝอย เพื่อที่จะก้าวสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ตารางแสดงปริมาณขยะอิเล็กทรอนิกส์ปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก้า ของประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง จากตารางข้างต้นแสดงให้เห็นว่าในปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก้า แต่ละประเทศในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง มีการเพิ่มสูงขึ้นของขยะอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งประเทศที่มีการผลิตขยะอิเล็กทรอนิกส์ในปริมาณกิโลกรัมต่อคนมากที่สุดก็คือประเทศไทย โดยจากปี สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเก้า มีอัตราการเพิ่มขึ้นของขยะอิเล็กทรอนิกส์อยู่ที่ สิบจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ โดยคาดว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์จะยังมีการเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากสัดส่วนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น และมีการเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศง่ายขึ้น ทำให้มีการขยายตัวของผู้ใช้คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ อีกทั้งในยุคนี้ที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างรวดเร็ว ทำให้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย ระยะเวลาในการใช้งานของผู้บริโภคจึงใช้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วเปลี่ยนเครื่องใหม่ ซึ่งทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกทิ้ง มีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปี